ຮ້ອນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ວ້າຍ ແຕ່ແຊບແຮງ.
ໂຄຈິໂລກັບຈີ່ປາຄໍໃຫຍ່.
ໂອ້ ປາຄໍ
<laughs> ຄໍໃຫຍ່ກັບປາກ້າມ
ກັບ
ກ້າມໃຫຍ່ໆ ໂອ້ ແຊບ.
ຈີ່ອີກບໍ່? ຈີ່ກະປູກັບຫອຍອີກ. ເຮັດແນວເລີເອົານະພໍ່ ເຮັດແນວເລີເອົາ.
ຕຶກແຮ່ເລີຍ
ຕຶກແຮ່ກໍໄດ້ເນາະ
ເພື່ອຈະໄດ້ກະປູ. ນັ້ນ
ບັນຍາກາດຕອນທ່ຽງເນາະ ຫາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນແລ້ວ ຢາກກິນເຂົ້າລະ.
ຈີ່ມອງເຂົ້າ ຈີ່ມອງເຂົ້າໂລດ.
ຄວັນເລີຍ. ສະບາຍດີ ບັນຍາກາດຍາມທ່ຽງ ບັດນີ້ເຮົາກະກຽມຊິກິນແລ້ວບັດ.
ກະປູທ່າມື ຢ້ານລະເຂົາຕິດມື.
ດຳນາບາຍຂີ້ນະ. ເມນູເຮົາມື້ນີ້ກະມີສົ້ມຜັກ ແລ້ວກະໂຄຈິລໍ ຈ້ຳແຈ່ວ ແລ້ວກະຈີ່ກະປູ ອາຫານບ້ານນອກບ້ານນາເນາະ.
ບ້ານປ່າບ້ານກະປອງ.
ຂໍເຜົາ ບໍ່ຂໍໃຫຍ່ເຕີງ.
ນີ້ໆ ຈິລໍນີ້.
ເປັນປຸ້ຍມຸ້ຍ ມີແຈ່ວແລ້ວຈິລໍນະ.
ເຫັນນະແຈ່ວນະ.
ເດີແຈ່ວມັນ
ເຫັນແຈ່ວຈ້ຳເຕັມຖ້ວຍໜຶ່ງ.
ແຈ່ວກິໂລ
ເພື່ອເຮັດແຈ່ວ
ນະ ຍຳເລີຍເດ້. ໂອ້ ຍຳເລີຍ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເດີເນາະ ກິນເຂົ້າທ່ຽງມື້ນີ້ກະ ມີເມນູໂຄຈິລໍກັບສົ້ມຜັກເສັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າແຫ້ງເນາະຕອນນີ້. ປາກ້າມ.
กินข้าวเที่ยงเนาะกินกันหน้าเนาะพี่น้อง
มันมาเกลือไม่เชื่อแค่
ค่ะกระปูนี่มันยึดมือแล้ว
อืมให้พูดกันเพื่อน เอามันเลยบูชา
เจอไม่เจอแบบตุ้ย กินข้าวหน้าเขาไป น้องจ้ำกินแกงกินให้โลกไม่ต้องเจอ
มันเป็นบ่ฮ้อน
เผ็ด งาม
สมบักเซนพี่น้องเอ้ย
งามน้องนะเอาที ที่กินข้าวเอาที
ถ้ามัน
มีเพชรดีกว่าตายมันเป็นยังไง มันยัง
มันกระปูนะทุกคน
เจริญ
ถ้าแล้วก็เพิ่มมือมันเขายัง
นี่มาแต่เชื่อมาคิดมีเพชรบ้า
โอ้ยกินข้าวของเราพิษละบาด
โอ้คุยเรื่องของเรา
ประมาณมันดีกว่า
หมดแล้วเพชร
ประมาณเพชรนอนดีกว่า
ของนาบ้าว่ามันมีเฮ็ดเนาะมันมีกระไส้
ทำมา
อืมตรงมา
เผ็ดปวด
พันคืนนี่นะแบบแม่เชื่อน้ำเต้า
อันนี้ได้
พันว่านี่ก็ เราเขาพันเนื้อเพิ่มมันอื่นยังเพิ่มเหรอ
คืนนี้ก็คืนว่า วันนี้ก็คืนนี้อันเดียวที่
เท่าไปแล้วว่านี่มันพันนี้เพิ่มเหรอมัน
มันปิดมาว่านนี้เลย
มันพิษมาว่านี่ต้องมากิน
เจมกับปิดมาว่านเนาะ
ยังมีเหตุถึงต้องมันไปให้มันมาแล้ว
ตาเพิ่นเขาตีให้หนึ่งลุกไว้เถอะ
เอาแล้วนะ
เราปิดมาขาย แล้วมันสุกยังปิด
ยกวิทยาง ไม่กินกันนะ
ได้กินกับตำมะฮุ่งเนาะแม่กระปูเนี่ย
ไม่มีมาหุ้ง
ข้าวปูก็ทำ ข้าวอะไร น้อยๆ พวกนี้มันเนาะ
เอาละ เจ้าต้องเอาละ แล้วงบประหยัด
โอ้ แต่ค่าเช่าเถียงบางให้แหละ
โอ้ย มันสิพักกินเลย หมด เมื่อกี้เจอพออยู่หมด
นั่งอยู่
นั่งอยู่
มันได้มันหลายๆ บนท้องน้ำกว้างมันไม่หลายด้วย
ถึงว่าอย่าไปเอาอันเอาตอนพอตื้อก็แล้ว เราว่าไม่ได้ซ้ำ มีคือใจกี่ได้
มันคือเอาเพียวมันขึ้น
ยอด
แล้วบ่ เอาแล้วบ่
แล้วก็อยู่แล้วว่าอะไร
ตัวใหญ่นะ
ของเฮา
มีว่า
ของเฮานะ
มีว่าแล้วมื้อนี้บ่ เฮ้ย ใหญ่ แรงเนาะ แล้วมื้อนี้บ่
แล้วรถคันดำ สีดำก้นนะ
ขายเนี่ย มันเนี่ยครับเนี่ย ว่างเกือบได้นะ
มันมีข้าวเร็วมันลำไหวเหรอ
แล้วก็ลงหมดนี่ เราเยอะ
เฮาเราก้าวแม่นตอนแรกเลย
ยกมือซื้อลงมือนะ
ลำหมดแล้ว
มันมีดำเขาแล้ว แล้วมันมี
ไหวเลย
เขาได้กล้าอย่างแล้วมื้ออื่นสามเฮือนะ สองเฮือนะ ทำตอนเช้าตอนแลงดิ อันนี้ได้กล้าชุกจะไม่ได้
หมดละ เดี๋ยว
มื้อแลงหาคนงานเพิ่มนะ
ตัวหมอลำมา ลำถือมา
เติมมากันเลย
หมอลำไปเชื่อมั้ย
เลยโง่
เอาเพื่อเผาเถอะ
ไม่รู้ต่อ